โอ้เย่ เอาเรื่องป้องไปครับผมนะฮะผู้รอดชีวิตคนใหม่สกายเลอร์ซุปตามาเท่สายเลือดเวียดนามมันยาว เดี๋ยวผมจะมาทำการซุ่มตัวละครใหม่ไปลองนะเนี่ยพลองป้องไป4 มีนาถึง 12 มีนาคมนี้ เด้อเพิ่นว่าเอ้าไปกดไลค์กันพี่น้องเพิ่นโบกกันไปเนี่ยนะเดี๋ยวซุ่มก่อนของมันต้องมีเพิ่นว่า เบิร์ดเท่าไหร่พี่น้องคอมเมนต์มาบอก90เพชรได้บ่ว้าวทำไมได้อะ ผมหมด600ไปเอาไป300ได้หมอเธอเดียวได้แน่นอนออกรถฟ้าๆออกมาให้มันแล้ว เอา บอกว่า สวมก่อนออกแท้ๆรอบนี้จังไหนก็ออกหมอ เอา เอาแล้วก็ ว้าวเดี๋ยวนอนแก้วนั่นเท่าไหร่อ่ะ600กว่าเพชรครับผม3
Okay.
เทือเนาะ690ได้แล้วหมอได้แล้วประมาณ600ได้แล้วครับ600-700เอาตีไป700กลมๆเลย700เพชรครับผมแก่เพียงในสูบอกว่า ได้แล้วสู เดี๋ยวสิเปิดซุบึง แต่ว่าผมไม่ค่อยมักแบบสุดเดี๋ยวแบบมักสุดนี่ลูกพี่อะ ตัวละคร เอาเดี๋ยวต้องเข้าไปแพ็กเกจก่อนเขาต้องเปิดก่อนด้วย แต่รออยู่หมอนี่ก็ได้ แต่ละ ข้างเอาอยู่ใส่ ใส่ไม่ได้มันอ๋อมันเข่ามาแล้วมันเข่ามาแล้ว ตัวละครลับ มันออกง่ายบ่บ้าง่ายดีจี700พูดได้นะ นี่บ่
Screaming and bay thành flow nào.
ฮะยังก็
Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
ยังอ่ะ
Tay chân đâu hết rồi nào?
ว้าว my god
Đêm nay chúng ta có thuộc về nhau không nhỉ?
คือว่าข่อยไปเฮ็ดตัวละครได้บ่เนาะไม่มึงเอ้ยบางสิเนาะเสียงเนาะ ว่าบักปอบบางสิเนาะเสียงโอ้ยเท่ว่ะ คนที่ใส่หลาย
Screaming and bay thành
แต่งตัวซะละหมอ ส่งตัวอยู่ไหนอ่ะ
Wow.
แล้วก็บ่รออยู่ก็จะบ่ปานข่อยดอก แต่ละอัปเกรดเลเวลก่อนนะ อันนี้มีสูตรนี่มีสูตรด้วยสูตรทุก อัน
Don't forget me, I'm Sơn Tùng MTP.
อย่างไรหมอนี่ สวย
Nope.
Don't forget me, I'm Sơn Tùng MTP.
อย่างอีก สามารถ อ๋อ ปลดปล่อย คลื่นเสียงออกไปด้านหน้าสร้างความเสียหายต่อไอวอลในระยะ77 เมตรพุ่นอ่ะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
คลื่นเสียง จังไรวะ
Okay.
จำนวน 5 หน่วย cooldown 51 วินาทีเพิ่มอัตราฟื้นฟูเลือดตามจำนวน ice wall ที่ Skyler ใช้ในเกมนี้ เริ่มต้นที่ 7 หน่วย เอฟเฟกต์ฟื้นฟูไม่สามารถทับซ้อน แนวไหนเนาะหัว
No.
ดีบ่สูผู้ใดเล่นแล้วดีบ่ผู้ใดเล่นแล้วนะ แต่ว่าข่อยว่าได้เล่นนะแก้วจะดีบ่ดีบ่รู้นะ รู้แต่ว่าโอเคอยู่ดอก มั้ง สู้ไอ้แต่บักซีโร่อีหยังเอามาบ่ได้เล่นอยู่ข่อยก็ได้ ประมาณนี้แหละพี่น้องนะฮะได้กับเท่าใดก็คอมเมนต์มาบอกพี่น้องนะผมเบิดว่า700ครับ700มัน700เพชรนะครับได้ครับผมนะ แล้วผู้อื่นบ่รู้นะผู้อื่น นั่นแหละ